วัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผมมาเป็นเกมเมอร์ครับ กับ Onmyoji Arena นะครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาแนะนำโปรโมชั่นกันก่อนนะครับผม แพ็คของขวัญมือใหม่ที่เพิ่งจะมาก่อนหน้านี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือแพ็คแพงสุดเนี่ยก็คือ หกร้อยแปดสิบ ได้ดารุมะ แปด ลูก ไม่ สิบ ลูกนะ บางคนเข้าใจผิดว่า สิบ ลูก แต่ว่าจริงๆแล้วแค่ แปด ลูกนะครับ แปด ลูกแล้วเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีก สอง ลูก กรณีที่เราจะเปิดแบบ สิบ ลูกนะครับกับอีกอันนึงนะครับก็คือแสงตะวันสีทองก็ reset แล้วนะครับ reset ให้นี่ใหม่ แต่จริงๆกิจกรรมเนี้ยแจกของแบบกะโหลกกะลาห่วยแตกมากนะครับ แต่ว่ามันให้ฟรีก็รับไว้นะครับ เออ มันให้ฟรีก็รับไว้ <laughs> เอาอย่างนี้คือครั้งเนี้ยก็คือถ้าสมมติว่าเราเติมนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หยกนะฮะ มันราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยยี่สิบห้า บาทใช่ไหม แต่ถ้าเราไปเติมที่ร้าน Jubiko Shop นะครับ ราคาจะเหลือแค่ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้ถ้าเติมช่วงนี้นะหนึ่งเลยนะครับ ก็คือแสงตะวันสีทองเนี่ยปลดให้เลยสี่อันนะครับ ก็คือเนี่ยได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ส่วนที่สำคัญจริงๆในอันที่สี่ก็คือมีตั๋วลดราคา skin นะครับ สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราได้ตั๋ว skin มาแล้วนะครับ แนะนำให้ไปซื้อแพ็คนี้นะครับ แพ็คนี้เลยนะครับ แพ็คของขวัญคูปอง skin ราคาพิเศษนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ มันจะพอดีกับการที่เราจะไปซื้อ skin อิจิกาเอรุเลยนะครับ อ่ะโอเค เราก็จะไปซื้อมันเลยนะฮะ อ่ะซื้อโชว์เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะซื้อเรียบร้อยนะฮะ พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ตั๋วมาแล้วนะครับ สี่สิบ ใบ แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้เปิดนะครับ เอาไว้แบบปลดล็อก cutscene ใดๆก็ว่าไป ไม่ใช่ cutscene close up นะครับ อ่ะ แล้วก็ดารุมะก็ต้องซื้อครับ เพราะมันลดนานๆมันจะลดราคาทีก็ซื้อซื้อไปนะฮะ คือจริงๆเนี่ยยังเหลืออีก สามร้อย กว่าหยกนะฮะ ซึ่ง สามร้อย กว่าหยกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปกดพรดารุมะ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องเสี่ยงดวงเราต้องเอาไว้ก่อนนะฮะ นี่เราจะต้องซื้อนี่ก่อนฮะ <laughs> มีคือตอนที่ skin มันออกมาเนี่ย มีแต่คนแท็กมาแบบพี่มาร์คต้องเล่นตัวนี้นะ พี่มาร์คต้องเล่นตัวนี้มันเหมาะกับพี่มาร์คมากเลยนะฮะ <laughs> ก็พูดมาสักขนาดนี้ก็คงจะต้องซื้อมาเล่นกันหน่อยนะครับ ไปจัดไปเนี่ยเห็นไหมสี่สิบ คูปองที่เราได้จากเมื่อกี้ แล้วก็ skin ส่วนลดคูปองก็เอามาใช้ใช้ซะให้มันครบนะฮะ ไป ยืนยันฮะ ได้มาแล้ว
เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ราคาถูกๆกับร้าน Jubiko Shop นะครับ
รอบนี้จะต้องเล่นดีอย่างแน่นอนเชื่อผม <laughs> พี่มาร์คต้องเก็บ stack ครบสามแล้วล่องหนไปปาได้เลยได้เลย stack มันอยู่นานปะคือบางทีผมอะรองเท้าสามคู่เรียงกันละแล้วคือสักพักหนึ่งพอจะไปโจมตีศัตรูอ้าวหาย <laughs> มันอยู่มันอยู่ประมาณเท่าไหร่อะเล่นเสี่ยงเหมือนกันนั่นอะ เออปรากฏว่าปาไม่โดนปรากฏว่าพอล่องหนไปหาเขาปาไม่โดนจ้า <laughs> ตายเอง <laughs> ไป ล้อหมุนล้อหมุน พร้อมลุยทุกสถานการณ์เวทสามตัวรอบนี้ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอโอ้ my god เนี่ยจะพุ่งไปยิงใครก่อน อันดับแรกเราเราควรแบบเน้น up skill ไหนดีฮะหนึ่งสองสาม หนึ่งเหรอสองเหรอสามเหรอหนึ่งกับสามอะต้องสักอันหนึ่งได้รองเท้าแก้วมาแล้วจ้า step ก็คืออย่างที่บอกไปอ่ะเนาะก็คือเก็บรูปให้มันครบสามอันเรียงกันนะฮะแล้วใช้ skill หนึ่งมันจะแรงมากแต่จังหวะ fight จริงอ่ะมองไม่เห็นนะ <laughs> แบบมันอีลุงตุงนางอ่ะแล้วบางทีมันก็ไม่ทันมองนะ แรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะจุกจุก อันนั้นก็คือมุดดินมาเลยนะฮะถามว่าทำอะไรได้ไหม <laughs> ไม่ได้ โป้งได้ไปแล้วฮะหนึ่ง อี เอ ครับผมโอ้โห ทำไมมันเก่งอย่างนี้เนี่ย แม่หญิงซินเดอเรลล่า <laughs> เออ ตกลงมันคือซินเดอเรลล่าหรือคือแม่เลี้ยงเอางี้ก่อนดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็นแม่เลี้ยงมากกว่านะครับ ตันรัวๆสัญญาไป แต่ skill skill หนึ่งแอบ แอบ cooldown เยอะนะ ได้นะเนี่ยยิงทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งเป็นยังไงเรา เออ ของจริงต้องอย่างนี้ ของจริงต้องอย่างนี้มันต้องแรงๆแบบนี้นะฮะอ่าตายอีกรอบไป <laughs> โอ้โหมันมีแฟลชว่ะ นี่ตั้งใจไปตั้งใจแฟลชไปฆ่ามันมากเลยนะคือเปรี้ยวมากนะฮะ อ่ะ ตายเองจ้ะทีนี้จ้ะเนี่ยความเปรี้ยวนะความเปรี้ยวเป็นเหตุสังเกตได้ อ้าวรถขอเร็วกว่านี้ได้ไหมจ้ะรถฟักทองนะจ้ะจะเที่ยงคืนแล้วจ้ะกลับไม่ทันจ้ะ <laughs> นี่คืออินอินบทบาทซินเดอร์มากนะครับ อุ้ย เห็นไหมอินุยาชะยังต้องวิ่งหนีอ่ะ ทำเป็นเล่นไปธรรมดาที่ไหน โอ้ย เอ้า โอ้ย คือเมื่อกี้จะกดจะกดของดันไปกดติดเอสกอร์เฉยเลยบังหน้าจอหมดเลย คือพุ่งไปหาเขาแล้วนะเมื่อกี้ เสียดายอ่ะ อ้าวอย่างนั้นก็ตายดิฮะ อึ โดนคาไมทาจิแย่ง ยังไงล่ะโอเทงู ยังไงอะโอเทงู แล้วทีเนี้ยคนจะตายก็คือกูนี่แหละ <laughs> ความหิวนี้คืออะไรกัน อ้าวได้ว่ะ ได้ว่ะ ได้ว่ะ เราได้สองคิวด้วยนะฮะ เออ passive มันก็มีประโยชน์แบบนี้นี่เองนะฮะ โอเทงูนี่เห็นหลายทีแล้วนะ หมั่นไส้จัง นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะคุณผู้ชม อุยตะ เยอะจัง โอ้โห ช่างกล้าเนาะ ได้นะเนี่ยโอเทงูเนี่ย โอ้อ้าวได้ <laughs> เออไม่ไม่เคยสะใจอะไรเท่านี้มาก่อนนะ งานเทรดนี่คือแบบเป็นงานของคิจิกาเอรุจริงๆนะฮะ เออ รอด้วย อย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง อ่ะชิบหาย อุ้ยเขามาว่ะ เขาสู้ว่ะ เขาสู้ว่ะ โอ้ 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 my god โอ้ จะตายจ้า <laughs> ขอถอยก่อนนะ ขอกลับไปเติมเลือดก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปโอโลให้ เฮ้ยเกมพี่ไปช่วยแล้ว หนึ่ง อี เอ สอง อี เอ จ้า แล้วกูก็ตายจ้า อุ๊ย อุ้ยเสียดายอะไม่น่าวิ่งกลับไปเลยเมื่อกี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อุ้ย มันเปิดแมปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอเทน โอเทนแรงนะ ตอนนี้โอเทนแรงมาก โอ้ย <laughs> ไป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  โอ้โห แฟลตหนีก็เลยทีเดียวนะฮะ เข้าหลังเข้าหลัง เรียบร้อยจ้า ขออีกตัวได้ไหม โอ้โห โดนขโมยอ่ะ <laughs> อุตส่าห์แฟลตไป เนี่ยเปิด ulti เปิดแฟลตอะไรครบเลยนะ ไปเปรี้ยวเลนกลางดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โดนดันอ่ะ ฟรี ulti อีกแล้ว เปิด ulti ไม่เคยสวยเลยผมเนี่ย <laughs> น่าจะชนะแล้วจ้า เป็นไงล่ะ เจอพลังแห่งซินเดอเรลล่าเข้าไปนะครับ ฝั่งนั้นถึงกับต้องพ่ายแพ้กันเลยทีเดียว เอ็มต้องมาแล้วนะ อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจเล่นขนาดนี้ยังไม่ได้เอ็ม
คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวันเวลา สองทุ่มจนถึง สี่ทุ่มนะครับ